เราเก็บมาให้แล้ว สวยงาม สีแดงสดใสแป๊ดโดนใจแน่นอนนะครับผมยางใหม่จัดการให้เรียบร้อยนะฮะไม่คุณภาพผมไม่กล้าเอามาขายหรอกนะครับผมบอกแล้วครับใครไม่เจ๋งผมเจ๋งแน่นอนฮะผมจัดให้ได้เสมอครับ อ่าสวัสดีครับผมเจอกันเจ๋งอีกแล้วฮะไม่ได้เจอกันนานเลย สามสี่ วัน เป็นไงวันนี้จัดรถสีแดงสวยๆมาให้เลยครับผมกับ Mazda สองนะฮะเรามาดูกันรายละเอียดคันนี้นะครับผมเป็น Mazda สอง Hatchback นะครับผมเครื่องเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม อ่าเป็นตัว High นะค่อยๆไปวันนี้ค่อยๆไปวันนี้ไม่กระโชกโฮกฮากนะฮะค่อยๆรีวิวนะฮะเพราะว่าโปรดิวท็อปนะฮะเขาบอกผมมาว่าคุณต้องค่อยๆไปค่อยๆเดินค่อยๆรีวิวให้ลูกค้าได้เห็นถึงทุกจุดทุกซอกทุกมุมวันนี้ผมจะพาไปดูทุกซอกทุกมุม เป็นไงครับผมห้องเครื่องกริบๆนะครับผมดูน็อตอ่าเหมือนไล่เลยจากทางนี้ก่อนเลยนะครับผมอ่าไม่มีขยับนะครับไม่มีขยับนะ ดูได้เลยนะครับผม รับประกันครับผมไม่เคยชนมาแน่นอนเจ๋งรับประกันคุณภาพนะฮะเจ้า Mazda สอง Hatchback หนึ่งจุดสาม นะครับผม High Auto นะฮะเป็นเป็นเกียร์ออโต้นะครับผม เราเก็บมาให้แล้วสวยงามสีแดงสดใสแป๊ดโดนใจแน่นอนนะครับผมกับราคาคันนี้นะครับกับราคาคันนี้นะครับผมอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท นะครับผมราคาเงินสด สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมผ่อนอยู่ที่เดือนละ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทเท่านั้นครับผมแปดสิบสี่งวดอ่ะเรามาดูรอบคันกันฮะ สวยงามนะครับผมยางใหม่จัดงานให้เรียบร้อยนะฮะสีสันสดใสเก็บงานให้เรียบร้อยภายในสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับผม อ่า เป็นไงครับผมผมบอกแล้วว่ามันคุณภาพอยู่แล้วนะครับไม่คุณภาพผมไม่กล้าเอามาขายหรอกนะครับ มาดูข้างหลังกันครับผม กว้างขวางนะฮะอ่าจัดพรม สาม ดี ให้เรียบร้อยพร้อมขับครับผมเรามาดูที่เก็บของกันนะครับอ่าด้านหลังครับเป็นไงเป็นไงครับ อู้ สวยจริง อ่า อุปกรณ์นะครับครบนะครับอุปกรณ์เสริมเรามีจัดการให้ครบเรียบร้อยนะฮะเหมือนเดิมครับผมผ่อนสบายสบาย หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับผมราคาเงินสดอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะฮะอย่าลืมครับเรามีโปร surprise sale ให้ด้วยเอาอะไรก็ได้มา surprise sale มีส่วนลดให้อีก หนึ่งหมื่น บาทครับผม ผมบอกแล้วครับใครไม่เจ๋งผมเจ๋งแน่นอนฮะผมจัดให้ได้เสมอครับอ่าเวิร์นเดี๋ยวมาดูข้างในอีกอย่าลืมเรามาดูเลขไมล์ให้เขาด้วยอ่า อ่าก่อนหน้านี้เรามาดูเลขไมล์กันครับเป็นไง แอร์เย็นเพลงเพราะครับผมกับไมล์แค่หนึ่งแสน สองหมื่นนะครับเป็นไงฮะแอร์เย็นเพลงเพราะครับผมกับไมล์สบายๆนะฮะหนึ่งแสนสองหมื่นครับผมรถบ้านแน่นอนครับพวงมาลัย multifunction มีให้เรียบร้อยขับขี่สบายสนุกทุกการขับขี่แน่นอนนะครับผมสบายครับผมมาด้าก็ทำมาดีนะเหมือนเดิมครับผมสำหรับใครที่ชอบนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับผมดาวเจ็ดบาทครับผมฟรีจัดฟรีโอนฟรีพรบนะครับผมฟรีประกันภัยนะฮะเราจัดให้หมดเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกนะครับผม เรามีบริการเซ็นสัญญาออนไลน์จัดการให้ท่านมังกรเจ็ดบาทครับผมใครไม่เจ๋งผมเจ๋งฮะ